สวัสดีค่ะ คลิปนี้นะคะจะมาแชร์นะคะ คือมีบางคนนะคะที่ทักเข้ามาถามดิฉันว่า คือเขามักจะแคร์คำพูดคนนั้นคนนี้เวลาจะทำอะไรนะคะ ก็จะมีคนมาทักนะคะว่ามันไม่ work แบบนั้นแบบนี้ แล้วเขาก็ไปฟัง ความคิดเห็นของผู้คนมากเกินไป แล้วบางทีทำให้เขาไม่เป็นตัวของตัวเอง แล้วบางครั้งเขาก็ตัดสินใจไม่ทำต่อนะคะ แล้วก็ไม่ไปต่อกับกับสิ่งนั้นๆนะคะ แล้วก็มักจะฟังคนนั้นคนนี้วิพากษ์วิจารณ์อันนั้นคือไปแคร์คนอื่น แล้วก็ไปฟังคนนั้นคนนี้อะไรมากมายนะคะ ก็วันนี้นะคะจะมาพูดถึงประเด็นนี้นะคะ พูดถึงเรื่องนี้ trick ของการที่เราจะแก้ปัญหาในเรื่องนี้ยังไงนะคะ เอาอย่างนี้ก่อนนะคะ พื้นฐานนะคะ คนทุกคนนะคะจะมีพื้นฐานนะคะที่มาที่ไปแตกต่างกันใช่ไหมคะ ตั้งแต่เราเกิดแล้วเราก็เกิดในครอบครัวที่แตกต่างกันนะคะ มีการเลี้ยงดูของพ่อแม่ที่แตกต่างกัน บางครอบครัวอาจจะถูกแม่เลี้ยงเดี่ยวเลี้ยงนะคะ ถูกสอนจากแม่แบบนี้บางครอบครัวอาจจะบางคนอาจจะอยู่กับพ่อมากกว่า ก็มีนิสัยบูบูลุยๆเหมือนผู้ชาย หรือบางคนนะคะ อาจจะถูกเลี้ยงจากยาย ยายอาจจะพาไปวัด ก็เลยชอบเป็นคนเข้าวัดเข้าอะไรแบบนี้ คือทุกคนค่ะจะต้องเข้าใจว่าชีวิตของมนุษย์นะคะ ทุกๆคนนะคะมันไม่มีสูตรตายตัว แล้วมันก็ไม่มีใครที่จะเหมือนกันได้ร้อยเปอร์เซ็นต์ สิ่งที่คุณคิด คุณจะไปยัดเยียดความคิดนี้ให้กับคนอื่น เห็นเหมือนคุณทั้งหมด มันก็ไม่ไม่ได้ คือคุณอาจจะรู้บางสิ่งบางอย่างมา แต่เวลาที่คุณพูดนะคะ สมมุติคนสิบคนมาฟังคุณเนี่ย มันอาจจะมีคุณเห็นด้วยกับคนสักสามคนนะคะ อีกสองคนปฏิเสธ หัวชนฝาว่าเป็นไปไม่ได้ ไม่จริง ไม่จริง ไม่จริงนะคะ อีกห้าคนอาจจะฟังแล้วเฉยๆ อาจจะเชื่อว่าเอออาจจะเป็นไปได้นะ หรืออาจจะเป็นไปไม่ได้ ขอดูก่อน เฝ้าดูสถานการณ์ แล้วก็เฝ้าสังเกตการณ์ก่อน เห็นไหมคะ อันนี้คือในคนสิบคนนะอาจจะมีสามคนเห็นด้วยเลย อีกสองคนคือปฏิเสธหัวแข็งชนฝาว่าเป็นไปไม่ได้ อีกห้าคนคือขอดูก่อน ก็มีความเป็นไปได้นะ หรืออาจจะเป็นไปไม่ได้ เฝ้าสังเกตแล้วก็ดูแล้วก็พิจารณา คนบนโลกนี้จะเป็นแบบนั้นค่ะ ดังนั้นนะคะ คุณอย่าไปคาดหวังว่าใครจะต้องเป็นเหมือนคุณร้อยเปอร์เซ็นต์ และคุณก็อย่าเอาตัวเอง ไปตัดสินคนอื่น เรานะคะมักจะเป็นคนนะคะที่อยู่บนโลกของการตัดสิน การตัดสินก็คือพอตัวเองเชื่อว่าแบบนี้ดี เราก็จะไปตัดสินว่าคนที่ไม่เป็นแบบที่เราคิดคือไม่ดี หรือว่าไปตัดสินว่าคนนั้นผิดคนนี้ถูก คนนี้ทำดีไม่ดี work ไม่ work คือในหัวจะมีแต่ตัดสินอยู่ตลอดเวลา แต่ถ้าวันนี้นะคะ ตัวเองดีแล้วนะคะ ก็ดีไป หรือถ้าไม่ดีก็ไม่เป็นไรก็อยู่ตรงนั้นใช่ไหมคะ แต่วันนี้คือคุณนึกออกไหมว่าคนเรานะคะ บางคนก็อยากให้คนยอมรับนะคะ เราต้องเข้าใจพื้นฐานนี้ก่อนว่าหนึ่งนะคะ คนทุกคนถูกเลี้ยงมาร้อยพ่อพันแม่ไม่เหมือนกัน มีชีวิตที่แตกต่างกัน ดังนั้น เราต้องยอมรับในความแตกต่างทั้งวัฒนธรรม ชาติพันธุ์วรรณาเชื้อชาติ ศาสนา เราต้องเข้าใจ ผู้คน เราต้องเป็นคนจิตใจกว้างขวาง เราต้องเป็นคนจิตใจกว้างขวางนะคะ มีจิตใจที่เปิดกว้าง มีจิตใจที่เป็นความรัก เอื้อเฟื้อเผื่อแผ่ต่อเพื่อนมนุษย์ต่อทุกคนเข้าใจชีวิตแบบนี้นะคะ คือเป็นคนจิตใจกว้าง เป็นคนที่ไม่ตัดสิน อย่าเป็นนักตัดสินนะคะ แต่มันมีบางคนที่เป็นนักตัดสินอย่างที่ดิฉันบอก ก็เลยจะเชื่อว่ามาตรฐานอะไรที่ไม่ใช่มาตรฐานที่ตัวเองตั้ง อันนั้นคือไม่ดี ไม่ work ไม่นั่นไม่นี่ แล้วตัวเองเชื่อแบบนั้นแล้วยังไม่พอนะคะ ยังจะ เอาตัวเองน่ะมาตัดสินคนอื่นแล้วยังไม่พอ คือยังจะพยายามหาพรรคพวก หรือหาคนที่คิดแนวร่วม พยายามไปพูดเรื่องนั้นเรื่องนี้ที่ตัวเองคิดนะคะ แล้วก็ว่าให้คนนั้นว่าให้คนนี้อย่างนั้นอย่างนี้ เพื่อที่จะให้คนอื่นเห็นด้วยกับสิ่งที่ตัวเองคิด แล้วก็เหมือนเหมือนไปเบลมคนอื่นไปว่าคนอื่น แล้วก็เหยียบเขาลง แล้วทำให้ตัวเองรู้สึกดูดีขึ้น ในสายตาของคนอื่นที่ตัวเองต้องการการยอมรับแบบนี้นะคะ แสดงว่าลึกๆแล้วนะคะ มันอาจจะมาจากที่มา บางอย่างของคนนั้น เขาอาจจะต้องการการยอมรับ เพราะทั้งชีวิตเขาอาจจะไม่มีใครยอมรับ หรือเขาอาจจะ มีความคิดลึกๆอยู่ว่าเขาต้องการเป็นที่รัก แล้วก็เป็นที่ยอมรับของคนในสังคม อยากให้คนอื่นยอมรับ แต่อาจจะไม่มีพื้นที่ตรงนั้น ก็เลยพยายาม สร้างทุกอย่างเพื่อให้คนอื่นยอมรับตัวเองแบบนั้นขึ้นมา แบบนี้เป็นต้นนะคะ ดังนั้นนะคะ จริงๆแล้วก็ไม่ได้ผิด ไม่มีใครผิด ไม่มีใครถูกอะไรทางนั้นนะคะ แต่ว่าวันนี้นะคะ แค่จะมาแชร์ในมุมมองว่า ถ้าเกิดว่าคุณเข้าใจแบบนี้แล้วคุณจะเข้าใจผู้คน คุณจะเข้าใจชีวิต คุณจะเข้าใจโลกนี้ คุณจะเข้าใจว่าคนทุกคนนะคะ มันไม่มีอะไรที่เหมือนกัน ร้อยเปอร์เซ็นต์ แล้วอย่าตัดสินใคร อย่าเป็นนักตัดสิน ให้เป็นคนที่ยืดหยุ่นนะคะ คือพอมีอะไรมาฟัง พิจารณา แต่อย่าตัดสิน อย่าตัดสินว่าอันนี้มัน work ไม่ work ผิดไม่ผิดถูกไม่ถูก ก็แค่ฟังแล้วพิจารณา จากตัวเอง แล้วเอาอะไรมาเป็นตัวตั้งคะ คือพอคุณพิจารณาแล้ว คุณก็แค่คิดว่า คือพอคุณเป็นคนชัดเจน คุณมีโจทย์ แล้วคุณเซตโจทย์ตัวเองชัดเจนนี่ คุณจะนำเรื่องต่างๆที่คุณได้ยินได้ฟังมาพิจารณา แล้วถ้าอะไรที่มันไม่เกี่ยวไม่เกี่ยวกับชีวิตคุณ หรือไม่เกี่ยวกับเวของคุณ หรือไม่เกี่ยวกับสิ่งที่คุณต้องการมันที่คุณจะเดินไป ที่คุณจะไปถึง คือถ้ามันไม่เกี่ยว คุณก็แค่รู้ไว้ แล้วคุณก็อ๋ออ๋อมันมีแบบนี้อยู่นะ มันมีสิ่งนี้เกิดขึ้นในสังคม แล้วมันมีแบบนี้เขาว่ามาแบบนั้นแบบนี้ คุณก็แค่ รู้ว่ามันมี แล้วคุณก็แค่วางมันลง แต่คุณไม่ได้เอามันมาเป็นประเด็นอะไรใหญ่ในชีวิต ไม่ได้เอามันมาทำให้มันยิ่งใหญ่หรือไปใส่โฟกัสให้มันใหญ่ขยายตัวขึ้นแบบนี้นึกออกไหมคะนะคะ อันนี้คือสิ่งที่เราจะต้องทำหรือนะคะ เรานะคะไป ได้ยินได้ฟังใครพูดอะไรมา เราก็ไม่ต้องไปตกตื่น ไม่ต้องไปตื่นเต้น ไม่ต้องไปหวาดกลัว ไม่ต้องไปยินดียินร้าย หรือใส่อารมณ์ฟีลลิ่งอะไรเข้าไป คือแค่ฟังมา แล้วก็เหมือนเดิมค่ะ จับมันให้ได้ว่าสารที่เขาสื่อคืออะไร เขาต้องการ สื่ออะไรในตรงนั้น แล้วพอคุณมานั่งพิจารณา มองไปพิจารณาอยู่กับตัวเอง แล้วถ้าคุณนะคะ เป็นคนชัดเจนแล้วมีจุดยืนในตัวเองที่ชัดเจน คุณจะมองออกเลยว่าสิ่งที่เขาพูดมันหมายถึงอะไร แล้วเขาต้องการพูดเพื่ออะไร แล้วถ้าสิ่งที่เขาต้องการพูดหรือนำเสนอ มันก็ไม่ได้เกี่ยวอะไรกับเราอีก คือมันไม่ได้อยู่ใน แทร็กที่เราต้องการในชีวิต หรือเป้าหมายที่เราต้องการไป หรืออาจจะบางทีไม่ได้มีประโยชน์อะไร แล้วมันก็เหมือนไม่เกี่ยวอะไรกับเรานะคะ แต่ คุณก็ไม่ได้ไปว่าอะไรให้เขานึกออกไหมคะ ไม่ได้ไปว่าอะไรให้เขา หรือไม่ได้ไปเบมอะไรเขา หรือไม่ได้ไปบอกว่าอันนี้ดีไม่ดีอะไรทั้งสิ้น ก็แค่ว่าอ๋อเหรอรับฟังแล้วก็อ๋อมันเป็นแบบนี้เหรอ อ๋อมันเป็นแบบนี้นั่นเอง แค่นั้น แล้วไม่ต้องตัดสิน ไม่ต้องตัดสินใครดีไม่ดีอะไรยังไง แล้วนำตรงนั้นมาพิจารณา แล้วเอาตัวเรานะคะ เป็นที่ตั้ง ถ้าเราพิจารณาแล้วมันไม่ได้เกี่ยวอะไรกับเรา แล้วมันก็ไม่ได้ ทำให้ชีวิตเราดีขึ้น หรือเราจะไปต่อกับชีวิตเป้าหมายเรา แล้วมันก็ไม่เกี่ยวอะไรกับเราจริงๆอย่างเงี้ย คุณก็แค่วางมันลงเหมือนเดิม แล้วคุณก็ไปต่อกับชีวิตของคุณ นึกออกไหมคะ คือคุณไม่จำเป็นจะต้องไปแบกอะไรทั้งหมด อันนี้เขาเขาว่ามาก็รับมัน แล้วก็มาเป็นทุกข์ มาวิตกจริต มาคิด มารู้สึกหวั่นไหว ประหวั่นพรั่นพรึง พอคนนี้โยนแบบนี้มาก็ ก็นำมาคิดพิจารณา แล้วก็ไปเครียดอยู่กับมัน ไปโฟกัสกับมันขยายมันจากเรื่องเล็กๆให้มันใหญ่ขึ้นใหญ่ขึ้น แล้วก็กลายเป็นจิตตกอะไรแบบนี้ ดังนั้นนะคะ ถ้าคุณเป็นคนชัด คำว่าชัดในที่นี้หมายถึงว่าภายในของคุณมันสตรอง มันแข็ง มันมันชัดเจนกับสิ่งที่คุณต้องการในชีวิต คุณจะเป็นคนที่ชัดเจนในทุกเรื่องค่ะแล้วต่อให้ใครนะคะที่จิตตกหรืออะไรเข้ามาหาคุณคุณก็จะ ไม่ไม่รับมันแล้วก็ไม่เสพมันเข้ามาแล้วไม่เอามันเข้ามา เป็น เป็นส่วนหนึ่งในชีวิตที่ทำให้คุณต้องไปตกตื่นอะไรกับมันคุณจะนิ่งแล้วคุณจะ แค่พิจารณาแล้วอย่างที่ดิฉันบอกค่ะถ้ามันนำไปใช้ประโยชน์ได้มันดีมัน work กับคุณจุดไหนนำมันมาพัฒนาปรับปรุงแล้วก็แก้ไขให้คุณนะคะดีขึ้นถ้าอันไหนที่มันไม่เกี่ยวกับคุณแล้วก็ไม่เกี่ยวเลยไม่อยู่ในเรื่องอะไรที่เกี่ยวกับคุณไม่อยู่ใน way ของคุณคุณก็แค่วางมันลงแล้วไม่ต้องไปขยายใหญ่อะไรขึ้นมา ถ้าคุณทำแบบนี้ได้นะคะ ไม่ว่าจะเป็นกับชีวิตของคุณกับคนนั้นคนนี้ที่เขาว่าให้คุณอย่างนั้นอย่างนี้หรือกับเรื่องงานหรือกับเรื่องของคู่ชีวิตหรือกับเรื่องของลูกของคุณอะไรก็ตามแต่คุณจะเป็นคนที่ชัดเจนกับทุกอย่างเพราะในความเป็นคุณที่สตรองภายในของคุณมันมันหนักแน่นคุณจะเป็นคนที่หนักแน่นทั้งความคิดคุณก็จะกลายเป็นคนที่ชัดเจนเพราะคุณรู้ว่าคุณต้องการอะไรในชีวิตคุณชัดเจนในเป้าหมายของคุณ คุณก็จะไม่ ไปเสียเวลากับอะไรที่มันไม่ได้อยู่ในเป้าหมายของคุณหรือคุณก็จะไม่ไปขยายความกลัวอะไรที่มันไม่เกี่ยวกับคุณทั้งนั้น ดังนั้นนะคะ สิ่งที่ต้องกลับมาก็คือกลับมา reset เป้าหมายนี่แหละค่ะพอเรากลับมา reset เป้าหมายเราชัดเจนเรามีสติเรา strong แล้วเราก็เป็นคนที่จิตใจเข้มแข็ง strong เราจะรู้ว่าอะไรที่เราควรรับแล้วเราก็จะรู้ว่าอะไรที่ไม่ควรรับ แล้วเราจะรู้ว่าอะไรที่เราไม่ต้องไปเกี่ยว อะไรที่เราต้องไปเกี่ยว แล้วเราจะรู้ว่าเราต้องการอะไรในสิ่งไหนที่เราต้องไปมีส่วนร่วมต้องไปทำเพราะมันอยู่ในเป้าหมายหรืออยู่ในเวของเราที่เราต้องการผลลัพธ์นั้นๆหรือเราต้องการมีส่วนร่วมนั้นเราก็ไปทำไปเกี่ยวอันไหนที่ไม่เกี่ยวก็ไม่ต้องไปเกี่ยวไม่ต้องเอาตัวเองไปเสียเวลาหรือไปยุ่งเกี่ยวให้มันหนักสมอง ดังนั้นนะคะ ถ้าคุณนะคะ ที่ถามดิฉันว่ามีคนมาพูดอย่างนั้นอย่างนี้แล้วคุณรู้สึกว่ามีอิทธิพลกับชีวิตคุณคุณรู้สึกหนักอึ้งกับชีวิตคุณรู้สึกไม่มีพลังเวลาที่เขาพูดคุณรู้สึกอะไรต่างๆแบบนี้นะคะถ้าคุณคิดได้เหมือนที่ดิฉันพูดมันจะไม่มีอะไรมีอิทธิพลกับชีวิตของคุณเลยคุณจะมีแต่ความเป็นไปได้คุณจะมีแต่ความ ว่างเปล่าคุณจะมีแต่ความสุขหรือคุณจะมีแต่อะไรที่สามารถเติมเต็มเติมแต่งยืดหยุ่นได้อันนี้ไม่ work ก็ยืดหยุ่นไปแบบนี้อันนี้ไม่ work ก็สามารถที่จะเปลี่ยนแปลงไปแบบนี้ได้หรืออันนี้มัน work มันดีก็ต่อยอดตรงนี้ไปต่อได้คือมันจะมีอะไรที่แบบว่าเข้ามาแล้วมันจะเสริมคุณให้ดีขึ้นดีขึ้นดีขึ้นตลอดเวลา มันจะเป็นแบบนั้นค่ะ ถ้าคุณมาแบบนี้ได้แล้วแสดงว่าคุณมาถูกทางแล้วนะคะ แต่ถ้าอะไรที่มันดูอึมครึม มันดูหนักอึ้ง มันดูไม่มีพลัง ไม่รู้จะไปยังไงมายังไง แสดงว่า คุณนะคะ ต้องกลับมาจัดการกับตัวคุณ คือไม่เกี่ยวกับอย่างอื่นภายนอก ไม่เกี่ยวกับใครทั้งสิ้น ถ้าจัดการตัวคุณได้คนเดียวนะคะ อย่างอื่นมันจะกลายเป็นชัดหมด แค่คุณคนเดียวจัดการตัวเองได้คนเดียว แล้วคุณตอบคำถามตัวเองได้ คุณชัดเจนในตัวเองได้ คุณคนเดียวชัดเจน อย่างอื่นโลกภายนอกของคุณทุกอย่างมันจะชัดหมดค่ะ มันจะชัดเจนหมด คุณจะมีความสุข มันจะไม่มีอะไรมาก้ำกายคุณได้ คุณนึกออกไหมคะ เสียงเล็กๆน้อยๆนะคะ เสียงนกเสียงกาข้างทางมันจะทำอะไรคุณไม่ได้ แล้วคุณจะเป็นคนชัดเจนในการเป็นของคุณด้วย แล้วคุณจะรู้ด้วยว่าสิ่งที่คุณทำนี้คุณทำเพื่ออะไร แล้วเวลาที่ใครพูดให้คุณถ้ามันไม่ถูก คุณก็ไม่จำเป็นที่จะต้องไปอธิบายให้คนทั้งโลกนี้เข้าใจในสิ่งที่คุณทำทั้งหมด และแม้แต่กระทั่งคุณนะคะ จะอธิบายมันก็ยังมีคนที่เข้าใจและไม่เข้าใจจริงไหมคะ หรือบางครั้งเขามองอีกด้านหนึ่งด้วยซ้ำถ้าคุณที่เขามองคุณลบ หรือเขาไม่ชอบคุณ บางทีเขาจะมองว่าการที่คุณพูดเป็นการที่คุณแก้ตัว หรือเป็นการที่คุณพยายามจะไปอธิบายการเป็นของคุณอย่างนั้นอย่างนี้ต่างหาก ตีความไปอีกแบบหนึ่งอีกต่างหากหนึ่ง ดังนั้นนะคะ มันเลยไม่มีเหตุผลอะไรที่คุณจะต้องไปเสียเวลากับตรงนั้น แล้วบางทีมันก็เหนื่อยเราด้วย มันก็ทำให้เรารู้พลังไม่มีพลัง แล้วมันก็เสียพลังงานนะคะ แทนที่เราจะเอาพลังงานของเรานะคะ ไปโฟกัสในสิ่งที่เราต้องพัฒนาตัวเอง ไปโฟกัสหมกมุ่นกับ passion ของเรา ไปโฟกัสในสิ่งที่เราจะต้องไปต่อกับชีวิต กลายเป็นเรามาเสียเวลากับการที่เราต้องเอาเวลาต่างๆนะคะ มา โฟกัสกับสิ่งต่างๆเหล่านี้ ดังนั้นนะคะ วันนี้ค่ะ ไม่ต้องไปเสียเวลาอธิบายอะไรให้ใครเข้าใจในสิ่งที่คุณนะคะกำลังทำอยู่ ให้เขาเข้าใจคุณทั้งหมด ร้อยเปอร์เซ็นต์ คุณสามารถที่จะ present หรือพูดหรือว่าเวลาที่คุณ contact เรื่องนั้นเรื่องนี้กับคนนั้นคนนี้ คุณสามารถเป็นตัวของคุณเอง แล้วคุณก็แสดงจุดยืนว่าคุณเป็นคนแบบนี้ คุณกำลังทำอันนี้อยู่นะ คุณกำลังชัดเจนในการเป็นแบบนี้อยู่นะ แต่มันจะมีคนที่เข้าใจคุณและไม่เข้าใจคุณ แต่คุณไม่จำเป็นต้องไปอธิบายให้คนทั้งโลกเข้าใจในสิ่งที่คุณทำทั้งหมด ร้อยเปอร์เซ็นต์ ต่อให้คนที่เข้าใจคุณนะคะ เขาก็ไม่ได้เข้าใจคุณทั้งหมด ร้อยเปอร์เซ็นต์ หรอกค่ะ เขาอาจจะเข้าใจอ่ามากสุดคือ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ อันนี้คือถือว่าสุดๆแล้วนะคะ หรืออาจจะ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ อันนี้คือถือว่าเขาเข้าใจแล้ว ไม่จำเป็นจะต้องมีใครเข้าใจคุณทั้งหมด ร้อยเปอร์เซ็นต์ แล้วก็คนที่เข้าใจคุณก็ไม่จำเป็นที่ต้องเข้าใจคุณอย่างเที่ยงแท้ถ่องแท้ทั้ง ร้อยเปอร์เซ็นต์ อีก หรือจะเป็นบุญกับคุณมาก จะเป็นสิ่งที่ดีกับคุณมาก ถ้ามันมีใครที่เข้าใจสิ่งที่คุณทำทั้งหมดจริงๆ นั่นก็คือว่าเขานะคะ ถือว่าก็เป็นกัลยาณมิตรกับคุณ หรือว่าเป็นคนที่ ในชีวิตคุณ คุณต้องการคนแบบนี้ แต่เมื่อคุณอยู่ใน vibration ที่คุณคิดดีทำดี คุณเข้าใจตัวเอง คุณชัดเจน คุณเป็นตัวของตัวเอง เชื่อเถอะค่ะ มันจะมีคนที่เข้าใจคุณแบบนี้เพิ่มขึ้น เพิ่มขึ้น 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 แล้วในที่สุดมันก็จะมีแต่กลุ่มคนที่เข้าใจคุณนะคะ ที่จะมาอยู่กับคุณ อยู่ในคลื่นความถี่กับคุณ อยู่ในสิ่งแวดล้อมของคุณ หรืออยู่ในชีวิตของคุณ เพราะว่าคุณก็ดึงดูดคนแบบนั้น เขาก็จะดึงดูดคนที่เป็นแบบคุณเหมือนกัน มันก็จะดึงดูดกันและกันเองในที่สุดแล้วนะคะ ดังนั้นนะคะ ป่วยการค่ะที่คุณจะไปทำให้คนทุกคนในบนโลกนี้เข้าใจคุณทั้งหมด หรือป่วยการที่คุณจะต้องไปอธิบายอะไรให้เขาเข้าใจ หรือนะคะ แม้กระทั่งว่าเวลานะคะ จะช่วยอธิบายตัวของมันเอง คุณก็ไม่จำเป็นต้องไปเสียเวลาคิดนึกออกไหมคะ คุณทำไปเดินหน้าต่อไปของคุณของคุณ แล้วเมื่อถึงเวลาหนึ่งนะคะ ที่เหมาะสมที่เขาอาจจะได้เห็นว่าอ๋อสิ่งที่เขาเข้าใจทั้งหมดมันไม่ถูกเกี่ยวกับคุณ เขาก็จะไปรู้เอง ซึ่งถามว่าวันนั้นมันมันเกี่ยวอะไรกับคุณไหม มันก็ไม่ได้เกี่ยวอะไรกับคุณแล้ว หรือเขาจะรู้ช้าหรือจะรู้เร็ว มันก็ไม่ได้เกี่ยวอะไรกับคุณด้วยเช่นกัน แต่มันจะเกี่ยวกับเขาเอง เพราะบางครั้งถ้าเขาไม่รู้จักคุณในวันนั้นดีพอเขาอาจจะคิดนั่นคิดนี่เกี่ยวกับคุณ แล้วเขาก็เป็นทุกข์หรือคิดลบอะไรกับคุณ มันก็จะเป็นเรื่องของเขาเอง ซึ่งเขาก็จะเป็นทุกข์ เขาจะคิดมาก เขาจะกังวลอะไรของเขาไปเอง พอวันนึงมารู้นะคะ สมมุติว่าวันนี้ไม่รู้ไปรู้อีกสิบปีข้างหน้า กลายเป็นว่าเก้าปีที่ผ่านมานะเขาเสียเวลาที่คิดแบบนี้กับคุณไปเอง แล้วเขาก็เสียกัลยาณมิตรที่ดีเหมือนคุณ หรือเขาก็เสีย เวลาที่จะคิดแบบนั้นรูดพลังของเขาไปเองเห็นไหมคะ ไม่ได้เกี่ยวอะไรกับเราเลย แต่มันก็จะกลายเป็นผลกระทบกับเขาเองค่ะนะคะ ดังนั้นนะคะ ถ้าเรานะคะเป็นคนที่ชัดเจนกับตัวเอง เป็นคนที่มีความสตรอง ภายในคุณแข็งแกร่งแล้วเนี่ยภายนอกคุณจะแสดงผลออกมาแบบนั้น แล้วอะไรก็ตามที่มันอยู่ในเวหรือสิ่งที่คุณต้องการเสพหรือเกี่ยวกับคุณ คุณเลือกที่จะเสพพลังงานแบบนั้น อะไรที่ไม่ได้อยู่ในสิ่งที่คุณต้องการ คุณก็เลือกที่จะปล่อยมันไป ให้มันเป็นไปตาม ธรรมชาติของมันเอง แล้วเดี๋ยวธรรมชาติมันก็จะสอนเขาเอง หรือเขาก็จะรู้เองในวันหนึ่ง หรือว่าเขาอาจจะเข้าใจในวันหนึ่ง หรือแม้แต่กระทั่งเขาจะไม่เข้าใจเลยก็ไม่เป็นไรนะคะ บัวยังมีสี่เหล่าคนก็เหมือนกันค่ะ มันมีระดับ ของการที่เข้าใจไม่เข้าใจ หรือการที่เขาจะเรียนรู้อะไรต่างๆ มันไม่ มันไม่เท่ากันหมดนะคะ หรือถ้าภาษาธรรมเราก็จะบอกว่าคนจะมีบุญแตกต่างกัน จะมีกรรมแตกต่างกัน มีบุญเก่าบุญใหม่ บางคนก็กรรมบังตาบุญ ยังไม่เกิดอะไรก็ตามแต่มันก็เป็นบุญเป็นกรรมของใครของมันแล้วนะคะอ่าถ้าคุณจะเชื่อในเรื่อง อ่า ในเรื่องของศาสนาก็จะเป็นแบบนี้ ดังนั้นนะคะ สิ่งที่ดิฉันได้แชร์มาทั้งหมดนะคะ หวังว่าคนที่ แคร์คนอื่นทั้งโลก หรือไปคิดทุกคำพูดของคนอื่น หรือไม่มีพลังกับการที่ถูกนินทาแล้วไปรู้เรื่องมา แล้วทำให้ตัวเองไม่มีพลังทำให้ตัวเองจิตตก ถ้าฟังคลิปนี้แล้วนะคะ หวังว่าคลิปนี้จะแก้ปัญหาของคุณได้ แล้วก็สิ่งหนึ่งนะคะ ถ้าคุณยืนอยู่ในพื้นฐานที่คุณไม่ได้ไปทำร้ายใครไม่ผิดกฎหมายไม่ทำร้ายใครยืนอยู่ในความตั้งมั่นในเจตจำนงที่ดี รักชีวิต รักครอบครัว รักตัวเอง รักผู้คน คุณเป็นคนที่ให้ คุณเป็นคนที่มีจุดยืนคือคุณคิดดีแล้วคุณก็ ไม่ต้องไปแคร์ค่ะว่าใครนะคะ จะมองคุณยังไงนะคะ ไม่เกี่ยวกับใครทั้งนั้น แล้วก็ไม่ต้องไปอยากให้ใครบนโลกนี้มารักคุณทั้งหมดนะคะ มีใครรักหรือไม่มีใครก็ไม่เป็นไรแต่เชื่อเถอะค่ะถ้าคุณเป็นคนที่มีจุดยืน และดีพอคุณจะคู่ควรนะคะกับผู้คนที่เขาจะเข้ามาในชีวิตของคุณแล้วผู้คนที่เข้ามาเขาก็จะรักคุณเพราะเขารักคุณเช่นกันค่ะ มันจะเป็นกฎแห่งแรงดึงดูดมาหากันและกันเองนะคะ ก็ขอให้คลิปนี้นะคะตอบคำถามกับคนที่แคร์คนอื่นทั้งโลกนะคะ คงจะแก้ปัญหานี้ได้แล้วก็นะคะดิฉันจะเป็นคลื่นนะคะ ความถี่ที่จะสงบนิ่งจะจิตใจ คุณจะมีความสุขจะเป็นสิ่งที่ดี คุณจะเสพแต่ อะไรที่มันเป็นบวกบวกเป็นพลังบวกให้กับชีวิตที่จะไปต่อนะคะทำให้คุณมีพลังในชีวิตทำให้คุณมีความสุขนะคะ อย่าลืมกดติดตามดิฉันกด subscribe นะคะ กดไลค์กดแชร์ให้กับดิฉัน Facebook TikTok Instagram ทุกช่องทางนะคะที่ขึ้นนะคะใน คลิปนี้นะคะท้ายคลิปนะคะ ก็ติดตามทุกช่องทางแล้วดิฉันก็มีคอร์สฟรีนะคะ สั่งจิตพิชิตความสุขนะคะ คอร์สฟรีเรียนฟรีได้ทักมาได้นะคะแล้วก็ไปเรียนรู้กันได้เพื่อที่ทำให้เรามีความสุขยิ่งขึ้นกับชีวิตค่ะ ดิฉันก็ขอเป็นส่วนหนึ่งนะคะ ให้กับคอนเทนต์ดีๆ ให้กับผู้คนบนโลกใบนี้นะคะ ที่อยากมีชีวิตที่มีความสุขเพราะเราได้เจออะไรที่มันลบๆเจออะไรที่มัน เลวร้ายต่างๆ จากภายนอกเยอะแล้วค่ะ วันนี้นะคะ อยากให้เราได้มาเจออะไรที่มันดีกับชีวิต แล้วก็ทำให้ภายในเราดีแล้วสตรอง แล้วก็ถ้าเราจัดการกับเราคนเดียวได้เรามีความสุขนะคะ โลกภายนอกมันก็เป็นเรื่องเล็กน้อยมากค่ะ ขอให้ภายในคุณเข้มแข็งคุณสตรองนะคะ คุณมีจิตใจที่มั่นคงและมีความสุขเรารู้ว่าตัวเองทำอะไร รู้ว่าตัวเองคิดอะไรมีสติกับตัวเองนะคะ คุณก็จะมีความสุขกับทุกๆเรื่องนะคะ เป็นกำลังใจให้กับทุกคนค่ะ แล้วเจอกันนะคะ ในคลิปหน้าค่ะ อย่าลืมกดติดตามช่องนี้ไว้นะคะ เพื่อเป็นอาหารสมองดีๆให้กับทุกคนค่ะสำหรับวันนี้ดิฉันคงต้องลาเพียงเท่านี้ค่ะสำหรับวันนี้ก็ลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ